ตบสาวไทยคว้าอันดับ 3 ในศึก AVC Cup 2022 หลังเอาชนะเวียดนาม 3 เซตรวด โค้ชด่วนยอมรับยังมีหลายสิ่งต้องปรับปรุง ด้านพรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมดีใจสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์โลกต่อไป ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง AVC PNV Cup 2022 ครับนัดชิงอันดับที่ 3 ที่ฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิกกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ 14 ของโลกในชุดสีขาวพบกับเวียดนามอันดับที่ 84 ของโลกครับ เกมนี้ครับโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าโค้ชทีมตบสาวไทยวางผู้เล่นชุดแรกครับมีพรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมจรัสพรบรรดาศักดิ์หัตถยาบำรุงสุขพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับชัชชุอร มกศรีธนัชชา สุขสดโดยมีปิยนุช แป้นน้อยกับสุภัตรา ไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระนะครับปรากฏว่าทีมตบสาวไทยเหนือกว่ามากครับเอาชนะไปได้ 3 เซตรวดด้วยสกอร์ครับ 25-19 26-24 และก็ 25-18 คว้าอันดับ 3 ในศึก AVC ครับเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ได้มาแล้วในปี 2008 2016 และ 2018 ครับ หลังจบการแข่งขันครับโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลกล่าวว่าเป็นเกมที่ทีมพยายามจะคืนฟอร์มกลับมาแต่ก็ยังมีหลายสิ่งที่ยังต้องปรับปรุงครับ
ก็เป็นเกมที่ถือว่าเราพยายามที่จะคืนสภาพฟอร์มของเรากลับคืนมานะครับรวมถึงวิธีการเล่นของเรานะครับ แต่ก็ยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับ เราก็ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับในเรื่องของการเล่นในเรื่องของ speed บอลและก็เรื่องของระบบทีมนะครับ ยังไม่แน่นเท่าที่ควร ไม่ได้ที่เท่าที่ต้องการครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า performance drop ลงนะครับ เพราะว่าเราเน้นเรื่องของร่างกายนะครับทำร่างกายไปด้วยแล้วแข่งไปด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดมาก็พัฒนาขึ้นจากแมตช์แรกนะครับ เพราะว่าจากเมื่อวานเนี่ยระบบรวนมากนะครับ แต่วันนี้ก็เริ่มระบบดีขึ้น แล้วก็นักกีฬาบางคนก็เริ่มปรับ speed เริ่มปรับเรื่องของสภาพจิตใจตัวเองให้เข้าสู่เกมได้เร็วขึ้นครับ
ด้านพรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมบอกว่าดีใจครับที่สามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับ
ก็รู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีมากๆ แล้วทำไมถึงบอกว่ารู้สึกดี เพราะว่าในหลาย ๆ แมตช์เนี่ยเราค่อนข้างผิดพลาดเยอะแล้วว่าด้วย timing อะไรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแตกไปหรืออาจจะขาดขาดเกินๆในหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้หนูมองว่า feeling แล้วก็อารมณ์ของทีมค่อยๆกลับมา มันก็จะสืบเนื่องไปถึงชิงแชมป์โลกเพราะว่าเรามีเวลาค่อนข้างน้อย ดังนั้นวันนี้มันเป็นเรื่องงามยามดีที่ feeling แล้วทุกคน หนูรู้สึกว่า feeling ในทีมมันกลับมาค่ะ
สำหรับรายการต่อไปครับทีมสาวไทยจะร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกลางปีครั้งที่ 2 ในปี 2022 นี้นะครับสัปดาห์แรกแข่งกันที่ชาติชัยฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 9-11 กันยายน และอีกรายการครับเป็นรายการใหญ่ครับศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 15 ตุลาคมที่ประเทศโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ